ที่ผมร่วงบ่อยๆก็เพราะว่าชอบทำสีผมเดือนหนึ่งประมาณ2ครั้งอย่างต่ำนะคะจนช่างบอกว่าผมเราอะร่วงมากเลยนะคะร่วงก็ตรงด้านหน้าตรงนี้เราจะออกไปไหนเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องหาผมที่มันตรงไหนที่เต็มที่เราแสกเต็มแล้วเราก็มีความมั่นใจแล้วเคยแก้ปัญหาหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวยาสระผมเซรั่มหรืออะไรที่คิดว่าดีแล้วก็มาทำหมดทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เห็นผลนะคะเจอ Revive ได้โดยดูช่อง8ค่ะดูเจมโฆษณาตอนที่สมัยเขาหนุ่มๆอ่ะผมเขาก็ร่วงอยู่ก็เห็นเขาก็ตอนนี้เขาผมเต็มจริงเราก็เลยคิดว่าของเขาเนี่ยน่าจะใช้ดีนะใช้ได้ประมาณสักเดือน2เดือนช่างทำผมก็บอกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีขึ้นตรงที่ล้นๆหน่อยแล้วนะเราก็มีความสุขสิคะเวลาออกไปไหนก็ง่ายขึ้นในการที่เราจะเสยผมหรือทำอะไรผมมันก็ออกไปใช้เวลาก็แป๊บเดียวออกไปเจอใครก็มั่นใจหน้าสวยแล้วก็อยากผมสวยด้วย